สวัสดีค่ะ รับรู้เรื่องภาษาไทยกับครูดา อิสรีย์ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร ลองไปดูเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการพูดโน้มน้าว การพูดโน้มน้าวคืออะไร การพูดโน้มน้าวเนี่ยก็คือการพูดที่มีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ ต้องการจะให้ผู้ฟังเกิดความสนใจศรัทธายอมรับฟังความคิดเห็นของผู้พูด และสุดท้ายกระทำตามความคิดเห็นของผู้พูด เรียกง่ายๆ พูดง่ายๆก็คือ เป็นการพยายามที่ผู้พูดต้องการจะไปเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนค่านิยม เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิดของผู้ฟังนะ ให้มาเชื่อ ให้คล้อยตามผู้พูด แล้วสุดท้ายก็คือให้กระทำตามในสิ่งที่ผู้พูดต้องการนั่นเอง นั่นเราเรียกว่าเป็นการพูดโน้มน้าว คราวนี้ประเภทของการพูดโน้มน้าวมีอะไรบ้าง ที่สำคัญเลยคือมีสามชนิดด้วยกัน หนึ่งก็คือการพูดเชิญชวน สองก็คือการโฆษณาสินค้าหรือบริการ และสามคือโฆษณาชวนเชื่อ คราวนี้เรามาดูอย่างแรก การพูดเชิญชวนก็คืออะไร คือการที่เอ่อเราเชิญชวนให้เขาไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง พวกนี้มันจะเป็นพวกโปสเตอร์ โฆษณาใบปลิว เอ่อแผ่นพับทั้งหลาย อย่างเช่น เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะมีการเชิญชวนให้เราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนายกอบต สมาชิกอบต หรือเอ่ออาจจะมีการเชิญชวนให้เราไปร่วมกันบริจาคเลือด หรืออย่างเช่นพวกการรณรงค์ต่างๆ รณรงค์พวกการประหยัดน้ำประหยัดไฟ เอ่อเชิญชวนให้เราไปร่วมกันปลูกป่า อย่างเงี้ย เราถือว่าเป็นลักษณะของการเชิญชวนให้เราร่วมกันทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนของโฆษณาอันนี้ชัดเจนเรารู้จักอยู่แล้ว เรามีทีวีเราดูอยู่แล้วเนาะ แม้แต่ใน YouTube ในเฟซใน ไอ จี มีโฆษณาขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้เราชัดเจน มันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการขายสินค้าหรือว่าขายบริการให้กับเรา ซึ่งพวกนี้มันจะมีต้นทุนเนาะ มันก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ย ผู้ฟังผู้ดูเกิดความรู้สึกต้องการที่จะซื้อสินค้านั้นๆนะคะ ส่วนโฆษณาชวนเชื่อแตกต่างจากโฆษณาสินค้ายังไง โฆษณาชวนเชื่อมันมีคำว่าชวนเชื่อ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันอาจจะบิดเบือนความเป็นจริง มันอาจจะมีการหลอกลวง มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริงรวมอยู่ด้วยเนาะ กล่าวเกินความเป็นจริง ภาษาที่ใช้ก็จะสวยหรูดูดีหรูหราอลังการ ชอบอ้างคนใหญ่คนโตชอบอ้าง เอ่อ คนหมู่มาก คนจำนวนมาก อาทิเช่น อ่า อย่างเช่น ครีมบางตัว ก็พูดเลย ไอ้ครีมหน้าเด้ง ครีมหน้าใสบางตัวเนี่ย ก็คือผู้ซื้อผู้ใช้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ครีมตัวนี้แล้วขาวใสพึงพอใจกับ เอ่อ สินค้าของเราเป็นอย่างมาก ใช้จำนวนคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือคนหมู่มาก หรือว่าใช้คนดัง เอ่อ ทนายท่านนั้น ดาราท่านนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่ ที่ออกมาคืออาจจะบิดเบือนความเป็นจริงไม่จริงบ้าง โฆษณาชวนเชื่อสมัยก่อนเขาใช้ในเรื่องของ เอ่อ ให้มานับถือศาสนา หรือในเรื่องของทหาร แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มมีในเรื่องของสินค้าหรือบริการ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้วิจารณญาณให้มากในการที่จะดูโฆษณาพวกนี้ ระหว่างโฆษณาสินค้าบริการทั่วๆไปกับโฆษณาชวนเชื่อ หนูดูให้ดีๆนะคะ แบ่งแยกให้ออก คราวนี้เรามาดูว่าหลักของการพูดโน้มน้าวเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือความน่าเชื่อถือของผู้พูด อันนี้ชัดเจนคือคนที่จะไปพูดโน้มน้าวจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราก็เชิญดอกเตอร์สุเมธมาพูด เพราะว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดรัชกาลที่เก้า แล้วทำเรื่องนี้อยู่ หรือเอาง่ายๆ เอาโฆษณาสินค้าเนี่ย สินค้าหรือบริการ ถามว่าทำไมเขาต้องเอาดาราดังๆ เอาณเดชน์ เอายาย่า มาโฆษณา เอา บี ที เอส มาโฆษณาน้ำอัดลม เพราะบุคคลเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือ พอเห็นเขาเสร็จแล้วก็ เฮ้ย บุคคลเหล่านี้ยังใช้ บุคคลเหล่านี้ยังดื่มเลย อย่างเงี้ย เราก็ เอ้ย มันต้องดีจริงแฮะ เราก็จะไปทำตาม ไปซื้อไปใช้ เครื่องสำอาง เอ๊ะ ทำไมถึงเอา เออ เขาเรียกอะไรนะ ช่างแต่งหน้า อย่างกับม้าอรนภา มาโฆษณา มาพูด มารีวิวให้ เพราะมันเห็นความน่าเชื่อถือของคนพูดไงคะ หรือข้อที่สอง มีความสมเหตุสมผล เรื่องของการพูดโน้มน้าวใจเนี่ย ก็คือจะต้องมีเรื่องของเหตุและผล ถ้ามีความสมเหตุสมผล ว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องซื้อสินค้าตัวนี้ เราต้องใช้บริการตัวนี้ เพราะอะไร เราใช้เสร็จแล้วมันจะดีอย่างไร มันจะดียังไงบ้าง โอ้ ถ้าเราใช้กระทะอันนี้แล้วนะ มันก็จะไม่ เอ่อ กระทะจะคงทนถาวร ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมัน เพราะมันเป็นเทฟลอน เราไม่จำเป็นจะต้องไปล้างไปขัดไปถูแค่เช็ดอย่างเดียวเนี่ย มันก็สามารถที่จะสะอาดเอี่ยมแล้ว เพราะว่าเราใช้สารที่ดีใช้มีกระทะที่มีคุณสมบัติ มีผิวเคลือบที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มีความสมเหตุและสมผล มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันน่าที่จะต้องใช้ต้องซื้อเนาะ หรืออันที่สาม ทำให้ ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึก เกิดอารมณ์ร่วมกับคนที่พูด เอ้ย พวกเรา ชาวทห้า เราต้องไปร่วมกันแสดงพลังในการ เออ ออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งประธานนักเรียนนะ มีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน หรือเราจะเจอเห็นไหมว่าโรงเรียนหรือวิทยาลัยดังๆหลายๆที่เนี่ย เขาก็จะพูดเวลาเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะบอกว่า โอ๊ย พวกเรา พวกเราพี่น้องเราอะไรเราเนี่ย คือความมีส่วนร่วม หรือเราบอกเขาก็อาจจะมีแบบว่า เอ้ย คนส่วนใหญ่เขาไปทำกิจกรรมนี้กันนะ คน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไปทำกิจกรรมนี้กันแล้ว เขารู้สึกพึงพอใจมากๆเลย เอ๊ะ ไอ้คนฟังก็เกิดความรู้สึกว่า เออ เฮ้ย ฉันก็อยากที่จะเป็น หนึ่งในนั้นที่มีส่วนร่วมกับเขา เราก็เลยไปซื้อสินค้า ไปซื้อบริการ เอ่อ ไปซื้อกิจกรรมการท่องเที่ยวของเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราอยากมีส่วนร่วมกับเขาด้วย หรือข้อที่สี่ อืม จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาบอกว่าให้บอกทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียในการตัดสินใจ พวกการโน้มน้าวใจเนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะบอกข้อดี เขามักจะหลีกเลี่ยงข้อเสีย แต่ แต่เราก็อย่าลืมว่า เฮ้ย อะไรที่มันดีมากๆเนี่ย บางครั้งคนก็เกิดความตะขิดตะขวงใจว่า เฮ้ย มันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่มีข้อเสียอะไรเลยเหรอ อะไรเงี้ย บางที เขาก็เลย เอา ข้อเสียมาพูด แต่เขาก็จะไม่ได้บอกว่า เอ้ย มันเป็นข้อเสียนะ เขาก็อาจจะบอกว่า อ๋อ สินค้าตัวนี้หรือบริการตัวนี้มันมีข้อจำกัดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันเป็นอยู่ในโปสเตอร์ในใบปลิวในอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นข้อความเล็กๆนิดนึงอะไรเงี้ย หรือว่าถ้ามันอยู่ในพวกโฆษณา มันก็อาจจะมีแฝงอยู่เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เขาไม่ได้เอาออกมา มากมาย เพราะว่า เอ้ย ข้อดีเห็นละ เฮ้ย แต่มีข้อเสีย เฮ้ย มีข้อเสียละ ไม่ซื้อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเขาก็จะมี ข้อจำกัดแค่นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเอง ไม่ได้เอามาเยอะแยะมากมาย แต่เขาจะเน้นที่ข้อดี ส่วน ข้อที่ห้า ทำให้ผู้ฟังเกิดความสุข อันนี้อย่างเช่น ถามว่าทำไมเขาถึงได้แบบเอาดารานักแสดงเอาอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาตลกมาโฆษณามาพูด เพราะว่าเขาต้องการให้คนฟังเกิดความรู้สึก เฮ้ย มีความสุขสนุกสนาน มีอารมณ์ที่ดีอะไรเงี้ย พอมีอารมณ์ที่ดี มีความสนุก มีความเฮฮา พูดแล้วตลก เอ๊ะ ก็เลยเกิดความรู้สึก เออ เฮ้ย เรื่องนี้ดีเนอะ เรื่องนี้น่าทำเนอะ เรื่องนี้น่ามีส่วนร่วมด้วยเนอะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าทำแล้วเราจะต้องมีความสุขร่วมไปกับเขาแน่ๆเลย สุดท้าย เขาบอกว่าข้อนี้เราให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์อย่างแรงกล้า อะไรก็แล้วแต่ที่คนฟัง เอ่อ ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ถ้าเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ การพูดนั้นๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่นอน ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็นเศร้าโศกเสียใจดีใจ โกรธเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำให้เขาเกิดอารมณ์เนี่ยขึ้นมาได้นะ ความรู้สึกที่เขาจะซื้อสินค้าใช้บริการไปร่วมกับเรา มันจะกระทำได้โดยที่เรียกว่าบางครั้งขาดสติก็มี เฮ้ย สินค้าตัวนี้ต้องซื้อแล้วแหละเนาะ เพราะว่าดาราคนที่เราชอบเนี่ย โอ้ย เขายังใช้เลยอะ เขา เขาใช้เขาชอบ เพราะฉะนั้น เอ้ย เราต้องซื้อละ เหมือนครูไปซื้อ เอ่อ อะไรนะ ซุปไก่ ไม่ใช่ซุปไก่สิ รังนก สั่งซื้อมาเต็มเลยค่ะ กินไม่กินไม่รู้แหละ แต่ว่าฉันมีอารมณ์ร่วมมาเพราะดาราที่ฉันแบบ ชอบ เธอแบบว่ามันบอกว่ามันดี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  เพราะฉันไม่รู้แหละ ฉันยังไม่รู้ ฉันยังไม่เคยกินเลยแหละ แต่ฉันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ดาราที่ฉันบอกว่าฉันชอบมากๆ เขาบอกว่าดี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  เพราะฉะนั้นอารมณ์ร่วมไปด้วย ไม่ได้ใช้สติตอนซื้อเลยค่ะ ใช้อารมณ์อย่างเดียวเลย ตัดสินใจในการที่จะซื้อสินค้าเนาะ เพราะอันนั้นนั่นคือหลักของการโน้มน้าวใจ คราวนี้เรามาดูข้อควรปฏิบัติในการพูดโน้มน้าวใจมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยข้อที่หนึ่ง คนพูดจะต้องรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองก่อนว่าตัวเองจะไปพูดเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมเนื้อหาให้มันตรงประเด็นกับสิ่งที่เราต้องการจะไปโน้มน้าวคนฟังนะ ต้องศึกษาเนื้อหาให้ดีๆ อันที่สอง ต้องมีการจัดเรียงเนื้อหาเพื่อที่เวลาที่ไปพูดแล้วมันจะได้กระชับชัดเจนเข้าใจง่าย คนฟังฟังเสร็จแล้ว เออ เฮ้ย จริงว่ะ น่าเชื่อถือ เฮ้ย ความคิดฉันเปลี่ยนไปเพราะคนคนนี้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ย ข้อที่สาม คนพูดจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ว่าผู้ฟังเป็นใคร อายุเท่าไร การศึกษาเป็นยังไง มีพื้นหลังมีอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจผู้ฟัง เราจะได้เตรียมเนื้อหาได้เหมาะสมกับผู้ฟัง ตัวอย่างตัวอย่างมันจะได้เหมาะสม เอ๊ะ จะไปพูดโน้มน้าวเด็กนักเรียน แต่เอาเนื้อหาที่ไปเหมาะกับผู้สูงอายุ ถามว่าเด็กนักเรียนจะฟังไหม ก็ไม่ฟัง โห มันเรื่องไม่ใช่เรื่องของเราเลยเว้ยเฮ้ย เพราะฉะนั้นมันจะโน้มน้าวใจเราได้ไหม มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเอาเรื่องของวัยรุ่นตัวอย่างของวัยรุ่นพูดขึ้นมาว่า โอ๊ย วัยรุ่นเขาก็ทำแบบนี้กัน ส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าผู้ฟังเป็นใคร วิธีเวลาที่พูดเนี่ย เราก็สามารถที่จะโน้มน้าวเขาได้ รวมถึงข้อที่สี่ เราควรมีทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษาเวลาที่เราพูด วัจนภาษาคือภาษาพูดเนี่ย คำพูดที่เราใช้เนี่ย มันจะต้องเหมาะสมเข้าใจง่ายใช่ไหม รวมทั้งเราต้องมีอวัจนภาษาคือกริยาท่าทางมือไม้หน้าตา แม้แต่กระทั่งโทนเสียงน้ำเสียงไปประกอบการพูด ทำให้มันเร้าความรู้สึกเร้าความสนใจ อยากที่จะพูด อยากที่จะฟัง อยากที่จะทำตาม สุดท้ายเชื่อถือ ใช้สินค้า ยอมทำตาม ยอมไปเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย ห้า ควรที่จะเห็นความสำคัญของการพูด เราต้องพูดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะ ก็คือพูดด้วยความจริงใจนั่นเองนะคะ และสุดท้ายเรามาดูเรื่องของมารยาทและคุณธรรมในการที่เราจะเป็นผู้พูดโน้มน้าว สิ่งที่ต้องมีเลยคือ หนึ่ง สิ่งที่พูดจะต้องเป็นข้อเท็จจริง ยกเว้นในกรณีที่มันเป็นการพูดโฆษณาชวนเชื่อเนาะ อันนะมันจะบิดเบือนข้อเท็จจริง แต่ในความเป็นจริงในการชวน เชิญชวนในการโฆษณาสินค้าในการบริการในการพูดโน้มน้าวทั่วๆไปเนี่ย เขาขอให้เป็นข้อเท็จจริง แล้วภาษาที่เราใช้ก็ต้องเป็นภาษาที่มีความสุภาพไม่พูดคำหยาบคำคาย อ่า ไม่พูดหยาบคายออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไปด่าทอหรือกล่าวอ้างอ้างอิงถึงบุคคลที่สามบุคคลอื่นให้เขาเสียหายนะ และข้อที่สามคือต้องมีการเตรียมตัวให้ดีเพื่อที่จะไปพูด สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้คือหลักของคนพูดอยู่แล้วว่าเวลาที่จะไปพูดเนี่ยเราต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนฟัง ต้องมองผู้ฟังยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับผู้ฟัง ถ้าไปใบหน้าบึ้งตึงถมึงถึงเนี้ยถามว่าใครอยากจะฟังใช่ปะ ไปแล้วหน้าเหมือนโกรธคนมาทั้งร้อยชาติ พันชาติ มีความรู้สึกว่าเหมือนทะเลาะกับสามีที่บ้าน ทะเลาะกับเอ่อคนข้างบ้านมา โอ้ ถ้าอย่างนั้นถามว่าแล้วมาพูดใครอยากจะฟังเราบ้าง ก็ไม่มีคนที่เขาอยากจะจะฟังเรานะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การพูดโน้มน้าวก็คือการที่ผู้พูดพยายามไปเปลี่ยนความคิดทัศนคติความเชื่อของคนฟังให้มาเชื่อถือมาศรัทธาเรามาคล้อยตามเรามายอมรับเรา และสุดท้ายก็มาทำตามในสิ่งที่เราพูด ซึ่งในหลักการเนี่ยก็คือคนพูดจะต้องมีความน่าเชื่อถือ เรื่องที่พูดเนี่ยมีเหตุมีผลมีความสมเหตุสมผล ทำไมเหตุแบบนี้จะต้องเกิดผลแบบนี้ รวมถึงทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วมกับผู้พูดด้วย แล้วก็ต้องให้เห็นทั้งข้อดีข้อเสีย หรือรวมทั้งทำให้ผู้ฟังเนี่ยมีความสุขหลังจากที่ได้ได้ฟังการพูดนั้นๆ รวมถึงมีอารมณ์เกิดอารมณ์ความสุขเศร้าเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยอย่างอย่างมากอย่างแรงกล้าอย่างเยอะๆเลยเนี่ยมันจะทำให้การพูดโน้มน้าวประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ